ศาลรัฐธรรมนูญรับไว้วินิจฉัย แล้วมีคำสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่
ถ้านะ
ก็ให้นึกถึงสมัยตอนคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี คุณประวิตรแกก็ทำเหมือนแกเป็นนายกจริงๆเลยตอนนั้น
ใช้คำว่ารักษาการเนี่ยเหมือนกันกับถ้าเกิดว่าเกิดกรณียุบสภาแล้วต้องรักษาการนี่เหมือนไหมอาจารย์คะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะ
รักษาการโดยที่ยุบสภากับไม่ยุบสภานี่คนละเรื่องกัน
ค่ะ
ประเด็นสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่า ศาลรัฐธรรมนูญรับไว้วินิจฉัย แล้วมีคำสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่
ถ้านะ
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญอย่างนั้นคราวนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในทางปฏิบัติเนี่ย ก็ให้นึกถึงสมัยตอนคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ตอนนั้นเกิดเหตุอะไรนะคะ
เอาก็ว่าเรื่องดำรงตำแหน่งครบ8 ปีไม่8 ปีเริ่มนับวันไหนอะไรต่ออะไรเนี่ย
ศาลก็มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ไปประมาณเดือนกว่าๆนะเราก็เห็นร่องรอยว่าถ้าศาลหยุดให้ปฏิบัติหน้าที่มันเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี่ใช่ไหม
ค่ะ
มันพอจับทางได้เนี่ย ก็ รองนายกรัฐมนตรี อันดับหนึ่ง ตามที่เขาอยู่ในประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นแหละก็จะทำหน้าที่เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
รักษาการนายกรัฐมนตรี ซึ่งเผอิญว่า ประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีใหม่มันยังไม่ออก
ค่ะ
เราก็เลยไม่รู้ว่าแรงกิ้งมันยังเป็นแรงกิ้งเดิมหรือเปล่า
ถ้าแรงกิ้งเดิมต้องเป็นใครคะ
ถ้า ranking เดิมก็ต้องเป็นคุณภูมิธรรมเวชยชัย ก็มาเป็น รักษาการนายกรัฐมนตรีเหมือนกับตอนที่คุณแพทองธารเดินทางไปต่างประเทศ
ค่ะ อืม
คุณภูมิธรรมก็ทำหน้าที่ แต่อย่างว่าเนี่ยเราเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการหรือรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเนี่ย เขาก็มีมารยาทไม่ทำเรื่องอะไรมากมาย
ค่ะ
ก็อย่างดูแต่ว่ามันก็อาจจะ คือตอนนั้นมันเกิดปรากฏการณ์พิเศษตอนคุณประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย คุณประวิตรแกก็ทำเหมือนแกเป็นนายกจริงๆเลยตอนนั้น
ค่ะ
ใจบันดาลแรงอะไรจำกันได้ไหมล่ะนั่นน่ะ
ใจบันดาลแรงโอเค
ใจบันดาลแรงอะไรก็คือขึงขังเดินได้เลยที่เคยประคองก็ไม่ต้องใช้อะไรประคองแล้วนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็เปรียบเปรยให้ฟังเปรียบเปรยให้ฟังนะ
สมัยท่านประยุทธ์ ค่ะ
ตัว รองนายกรัฐมนตรี ที่มารักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ย มีอำนาจเต็มทุกอย่าง
ค่ะ
เต็มทุกอย่าง ยุบสภาได้นะครับผมบอกก่อน
อืม
ไม่มีข้อข้องขัดว่าทำไม่ได้ คือเหมือนนายกตัวจริง
ค่ะ
100% ประมาณนั้นนะประมาณนั้นอะไรที่เป็นเรื่องนายกก็ทำได้แบบนายกแต่โดยมารยาทเขาก็ไม่ได้ทำขนาดนั้น เขาจะไปทำอะไรขนาดนั้นก็ทำก็ประชุมคณะรัฐมนตรีมีการสั่งการอะไรตามหลักคือเรื่องรูทีนน่ะถ้าเรื่องที่เป็นนโยบายไม่เอาเรื่องที่เป็นเรื่องตัดสินใจยากๆก็เอารอไปก่อนกันแล้วกัน
ค่ะ เอาเวลาที่เป็นใช้คำว่ารักษาการเนี่ยเหมือนกันกับถ้าเกิดว่าเกิดกรณียุบสภาแล้วต้องรักษาการนี่เหมือนไหมอาจารย์คะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะ
เพราะว่ายุบสภาเนี่ยมันมีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ว่าห้ามทำ4เรื่องใหญ่ซึ่งผม
ในมาตรา169ค่ะ
ห้ามทำ4เรื่องใหญ่
ค่ะ
เรื่องแต่งตั้งต้องขออนุญาตกกต.จำได้ไหมตอนนั้นแต่งตั้งผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยไม่ได้อะ
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นรักษาการ
ก็เลยรอจนเหลือเวลาเป็นผู้ว่าการแค่ปีกว่าๆจากที่ควรจะเป็นสัก2
ค่ะ
ปีกว่าอะไรประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นรักษาการ
มันการแต่งตั้งอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในเดือน <laughs> สิงหาเนี่ย โยกย้ายข้าราชการโอ้วุ่นวายเลยถ้ายุบสภา
นั่นสิ
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปี2569ต้องเป็นอันพับไปนะ
ค่ะ
เนี่ยยังไม่ต้องพูดถึง
ยังไม่ต้องพูดถึงแสดงว่ารักษาการในคำนี้มันไม่เหมือนกัน
เอา ไม่เหมือนกันรักษาการโดยที่ยุบสภากับไม่ยุบสภานี่คนละเรื่องกันแต่ถ้า
ค่ะถ้ารองต้องรักษาการเพราะนายกหยุดปฏิบัติหน้าที่
ลอง ยุบสภา ยุบสภาได้แต่ว่าถ้ายุบสภาก็มีสภาพคณะรัฐมนตรีก็อย่างที่ว่าก็มีข้อจำกัด